หนุ่มกรรชัยจัดหนักทิดสมปองบอกข้อเสียกลางรายการเห็นมานานแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ทิดสมปองออกรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยนะครับจัดหนักบอกข้อเสียต่อหน้าเห็นมานานแล้วตั้งแต่ตอนเป็นพระไม่ใช่ไม่เคารพเลื่อมใสตอนห่มผ้าเหลืองก็ไม่กล้าเตือนแต่ตอนนี้อยากบอกตรงๆหลังถามเรื่องที่ดินทิดสมปองแต่กลับโดนตอบทีเล่นทีจริงบอกว่ามีที่ดินเป็นล้านไร่โดยในรายการโหนกระแสล่าสุดนะครับทิดสมปองนะครับต้องแจ้งหนุ่มกรรชัยให้เคลียร์ประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นกับอดีตพระมหาสมปองตอนนี้นะครับทั้งยังต้องแจ้งเรื่องของเจ๊ติ๋มทีวีพูและเรื่องที่ดินของทิดสมปองนะครับโดยงานนี้นะครับหนุ่มกรรชัยถามว่าตกลงยอมรับไหมว่ามีที่ดินทิดสมปองตอบทีเล่นทีจริงนะครับบอกว่าตนมีที่ดินจริงมีเป็นแสนๆเป็นล้านๆไร่หนุ่มกรรชัยนะครับรีบเบรกนะครับแล้วบอกว่าอยากจะบอกข้อเสียของทิดสมปองโดยพี่หนุ่มกรรชัยนะครับจัดหนักเลยทีเดียวบอกว่าข้อเสียของทิดสมปองกลางรายการโหนกระแสนะครับบอกว่าเป็นคนชอบพูดอะไรไปเรื่อยมันทำให้เป็นส่วนหนึ่งของดราม่าตั้งแต่ตอนเป็นพระแล้วก็ไม่กล้าเตือนตอนเป็นพระนะครับก็เคยบอกหนุ่มกรรชัยว่าจะตั้งค่ายเพลงจะซื้อทีมฟุตบอลซึ่งเนี่ยคุณเป็นคนที่พูดอะไรไปเรื่อยเห็นมานานแล้วตั้งแต่ตอนเป็นพระก็ไม่กล้าเตือนโดยพี่หนุ่มกรรชัยนะยังบอกอีกว่าไม่ใช่ผมไม่เคารพนะตอนเป็นพระผมก็เคารพแต่ข้อเสียของคุณคือชอบพูดอะไรไปเรื่อยจริงๆซึ่งตัวทิดสมปองเองก็ยอมรับในข้อนี้นะครับสรุปงานนี้นะครับหนุ่มกรรชัยเตือนตรงๆกลางรายการจะแหกก็ไม่ใช่นะครับแต่ก็เตือนด้วยความหวังดีกับทิดสมปองซึ่งทิดก็รับฟังและยอมรับว่าเป็นจริงตามนั้นเอาเป็นว่านะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง